ชมคะอีกประเด็นก็ยังไม่ชัดเหมือนกันค่ะนั่นก็คือการเดินหน้าเปิดผับถึงตีสี่เรื่องนี้เองนะคะหลังจากรัฐบาลเขาก็เน้นกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมรับนักท่องเที่ยวต่างๆโดยเฉพาะช่วงไฮซีซั่นนะคะเขาดาวปีใหม่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการเปิดผับถึงตีสี่จะทันช่วงปีใหม่ไหมอันนี้หลายฝ่ายก็ลุ้นกันค่ะแต่แน่นอนว่าทันทีที่รัฐบาลส่งสัญญาณนี้ออกมาว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลออกมาบอกว่าพร้อมแน่นอนซึ่งตอนนี้ก็ให้ทีมงานลงไปศึกษาอยู่
ครับ
แต่สิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมทหนึ่งคุณอนุทินย้ำคือนักท่องเที่ยวต่างๆที่เราพร้อมรองรับคืออยากให้แลนด์มาร์คมาเที่ยวไทยเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ใช่เปิดผับถึงตีสี่จะเอาแค่นักเที่ยวเท่านั้นนะคะนักท่องเที่ยวกับนักเที่ยวความหมายไม่เหมือนกันค่ะพร้อมทั้งบอกได้ว่าตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ยังไม่ได้บอกว่าจะขยายไปถึงกี่โมงต้องไปดูโซนว่าโซนไหนทำแล้วไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนถึงจุดที่รับไม่ได้และก็เป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยกรมการปกครองจังหวัดต่างๆกำลังศึกษาอยู่และเตรียมข้อมูลให้นายกพิจารณาต่อไปค่ะขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็บอกว่ากทมก็ไม่ได้ขัดข้องนโยบายนี้ซึ่งกทมพร้อมอยู่แล้วก็รอสัญญาณจากทางการเป็นหลักซึ่งสิ่งที่ย้ำคือหากทำให้โปร่งใสมีระเบียบปฏิบัติการทุกอย่างชัดเจนย่อมดีกว่าการลักลอบเปิดแบบผิดกฎหมายแน่นอนนอกจากนี้ยังมีผู้เกี่ยวข้องในแง่ของเศรษฐกิจมากมายพ่อค้าแม่ขายต่างๆในตลาดขายของการทำอาหารคนขับรถสาธารณะทุกคนได้ประโยชน์หมดนะคะทุกคนสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ที่ผู้ว่าชัชชาติย้ำคือต้องทำให้โปร่งใสและก็เป็นระบบค่ะขณะที่พลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ท่านเคยบอกไว้เมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี หกห้า นะคะว่าให้ยึดตามกฎหมายปกติที่จะระบุเรื่องของเวลาขึ้นอยู่กับประเภทของสถานบริการร้านอาหารที่จะเปิดโดยจะมีทั้งให้เปิดได้ถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาตีหนึ่งตีสองไม่เกินจากนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบการจดทะเบียนสถานบริการร้านอาหารนะคะอ่ะทีนี้รอดูว่าถ้าจากเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งตีสองที่เลขาสมช.ท่านเคยพูดไว้มีโอกาสจะถึงตีสี่ได้หรือไม่ค่ะ
คือตอนนี้ยังสุดอยู่ที่ตีสองแต่หลายเสียงก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปตีสี่เลยไอ้ตีสองเนี่ยไปคุมกันให้อยู่ก่อนดีกว่าไหมเพราะเปิดถึงตีสองตอนนี้มีเลยกันเกือบทุกพื้นที่ล่าสุดปฏิบัติการที่หทัยราษฎร์ครับกรมการปกครองอธิบดีไปเองเลยนะครับไปที่ถนนหทัยราษฎร์ลำลูกกาปทุมธานีคุณผู้ชมเปิดเลยตีสองผับไม่มีใบอนุญาตด้วยนะฮะเข้าไปเนี่ยตีสองแล้วยังวิบวิบวับวับคนยังยืนเต้นกันอยู่เลยลองไปดูคลิปวินาทีที่บุกเข้าผับนี้กันฮะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่ะทุกคนอยู่ในความสงบนะครับ นี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะครับ ขอให้ พนักงานของร้านนะครับ
ไม่รู้ตัวกันเลยนะฮะสามร้อยคนคุณผู้ชมอันนี้เกินตีสองแล้วนะแล้วเปิดได้ยังไงไม่มีใบอนุญาตอยู่ที่ลำลูกกานะครับโดยกรมการปกครองเนี่ยเขาเปิดปฏิบัติการพิเศษนะครับเข้าไปจับกุมผับในย่านหทัยราษฎร์สายไหมพื้นที่อำเภอลำลูกกาครั้งนี้สืบเนื่องจากประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยว่าปล่อยเด็กอายุต่ำกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ปีเข้าใช้บริการปล่อยให้ใช้ยาเสพติดพอเข้าไปเนี่ยนะครับตรวจค้นแล้วก็พบว่าไม่มีใบอนุญาตในการตั้งสถานบริการตรวจค้นอาวุธปืนดัดแปลงหรือปืนแบงก์กันพร้อมเครื่องกระสุนจากตัวกาดของร้านคือกาดเนี่ยมีปืนแบงก์กันด้วยควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีนอกจากนี้สถานบริการแห่งนี้ยังมีการปล่อยปละละเลยให้มีการใช้สารเสพติดคุณผู้ชมครับยาอียาเคเพียบเลยนะครับจากการตรวจสอบพบนักท่องเที่ยวเกือบสามร้อยคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีจำนวนห้าคนนักเที่ยวไม่พกบัตรประจำตัวประชาชน ยี่สิบเอ็ด คนนำตัวนักเที่ยวทั้งหมดตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายมีนักเที่ยวปัสสาวะสีม่วง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนพนักงานฝ่ายปกครองจับกุมตัวเจ้าของร้านผู้ดูแลผู้เกี่ยวข้องร้องทุกข์กล่าวโทษในความผิดดังนี้ฝ่าฝืนคำสั่งคสช.นะครับปิดเอ่อเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาห้ามขายยุยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรโอ้นี่บุกจับครั้งใหญ่ที่ลำลูกกาครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์แล้วก็ข่าวสารต่างๆที่มันเกิดขึ้นค่ะนิดาโพลไปถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเลยดีกว่าเห็นด้วยไหมคิดยังไงถ้าต้องปิดผับตีสี่จากเดิมตีสองนะคะปรากฏว่าส่วนใหญ่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เขาไม่เห็นด้วย
ครับ
เขามองว่าปิดตีสองมันเหมาะสมแล้วนะคะเวลาต่างๆ timing มันเหมาะเจาะที่สุดแล้วไม่อยากให้เลื่อนไปถึงตีสี่ค่ะมาดูการสำรวจของนิดาโพลกันหน่อยในหัวข้อนโยบายปิดผับตีสี่มาอีกแล้วพี่น้องประชาชนคนไทยคิดเห็นกันยังไงโดยสำรวจกลุ่มตัวอย่างนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วยตัวอย่างประเด็นแรกค่ะการเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืนของประชาชนคนที่ตอบแบบสอบถามนี้ ห้าสิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่เคยไปเที่ยว
อืม
ส่วน สี่สิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเคยไปเที่ยวนะคะต่อมาความถี่ในการเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืนช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังยืนยันว่าไม่เคยไปเที่ยว สาม สิบสามจุดสองสอง บอกว่ามีบ้างแล้วแต่โอกาสแล้วแต่เทศกาล ส่วน สี่จุดหนึ่งสาม บอกว่าเดือนละครั้ง สองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าอาทิตย์ละวัน ถามต่อแนวคิดที่จะขยายเวลาปิดสถานบันเทิง จากตีสองออกไปเป็นตีสี่ค่ะ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ มองว่าปิดเวลาตีสองเหมาะสมดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ส่วน ยี่สิบสามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรอนุญาตปิดเวลาตีสี่เฉพาะเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติ สิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรจะอนุญาตปิดเวลาตีสี่เหมือนกันทั่วประเทศ ส่วน แปดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรปิดก่อนตีสองค่ะ เพราะมองว่าการปิดตีสองนี่ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุปัญหาอาชญากรรมต่างๆตามมา ส่วนประเด็นขยายเวลาปิดสถานบันเทิง สามสิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าปิดสถานบันเทิงเวลาตีสองเหมาะสมดีอยู่แล้ว สามสิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรอนุญาตปิดสถานบันเทิงตีสี่เฉพาะเมืองท่องเที่ยว ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรอนุญาตปิดสถานบันเทิงเวลาตีสี่เหมือนกันทั่วประเทศ และ หกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรปิดสถานบันเทิงก่อนเวลาตีสองนะคะ ส่วนประเด็นที่ห้า ความคิดเห็นของผู้ที่ไม่เคยไปเที่ยวสถานบันเทิงบ้างค่ะ สี่สิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าปิดสถานบันเทิงเวลาตีสองก็เหมาะสมดีอยู่แล้ว สิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ควรอนุญาตปิดสถานบันเทิงตีสี่เฉพาะเมืองท่องเที่ยว และ สิบเอ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ควรอนุญาตปิดสถานบันเทิงตีสี่เหมือนกันทั่วประเทศนะคะ ทีนี้มาถึงความมั่นใจของประชาชน ต่อการขยายเวลาปิดสถานบันเทิง จะช่วยสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวหรือเปล่า ปรากฏว่า ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ บอกว่าค่อนข้างมั่นใจ และไม่ค่อยมั่นใจในสัดส่วนที่เท่ากัน ส่วน ยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง บอกว่าไม่มั่นใจเลยนะคะ สิบหกจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามั่นใจมาก และอีก หนึ่งจุดสาม บอกว่าอันนี้ไม่ทราบไม่ตอบค่ะ ส่วนความมั่นใจต่อการขยายเวลาปิดสถานบันเทิง จะช่วยสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว คนที่เคยไปเที่ยวเขาตอบว่า สามสิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างมั่นใจว่าจะช่วยได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ค่อยมั่นใจ สิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ บอกมั่นใจมาก สิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ บอกไม่มั่นใจเลยนะคะ ส่วนความคิดเห็นของผู้ไม่เคยไปเที่ยวสถานบันเทิงปรากฏว่า สามสิบสองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ บอกไม่มั่นใจเลยว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ครับ
ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสอง บอกไม่ค่อยมั่นใจ ยี่สิบสองจุดเก้าหนึ่ง บอกค่อนข้างมั่นใจ และ สิบสี่จุดสองเจ็ด บอกมั่นใจมากนะคะ ส่วนการตั้งด่านตรวจเมาแล้วขับค่ะ สี่สิบหกจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บอกจำนวนด่านตรวจเมาแล้วขับปัจจุบันก็เหมาะสมดีแล้ว ก็คือมองว่าถ้าปิดผับตีสี่ด่านจะเพิ่มขึ้นตามมาไหมนะคะ ส่วน สามสิบแปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ บอกควรเพิ่มจำนวนด่านตรวจเมาแล้วขับ แปดจุดหนึ่งเจ็ด บอกว่าควรยกเลิกด่านตรวจเมาแล้วขับทั้งหมด ห้าจุดแปด บอกว่าควรลดจำนวนด่านตรวจเมาแล้วขับ ส่วนประเด็นการตั้งด่านตรวจเมาแล้วขับ คนที่เคยไปเที่ยวสถานบันเทิง ส สี่สิบแปดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มองว่าจำนวนด่านในปัจจุบันก็เหมาะสมดี สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรเพิ่มจำนวนด่าน แปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ควรยกเลิกด่านทั้งหมด เจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ควรลดจำนวนด่านตรวจทั้งหมด และสุดท้ายความคิดเห็นของคนที่ไม่เคยไปเที่ยวสถานบันเทิงเลย สี่สิบสี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจำนวนด่านเมาแล้วขับปัจจุบันก็เหมาะสมดีแล้ว สี่สิบจุดเจ็ดสี่ บอกว่าควรเพิ่มนะคะ เจ็ดจุดเก้าหก บอกว่าควรยกเลิกทั้งหมด สี่จุดสามสอง บอกว่าควรลดจำนวนด่านตรวจเมาแล้วขับค่ะ
โดยสรุปก็คือจะให้เปิดถึงตีสี่เนี่ยทั้งคนที่เคยไปเที่ยวและคนที่ไม่เคยไปเที่ยวไม่เห็นด้วยนะ
ใช่ค่ะ ตีสองบอกว่าพอแล้วเหมาะสมแล้ว
เออ
แต่ก็ยังเว้นไว้ว่าถ้าพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวไปกันเยอะๆจริงๆ อันนี้ยกตัวอย่างอาจจะเป็นข้าวสารหรือว่าถนนคนเดินที่พัทยา
เชียงใหม่ อืม
เชียงใหม่บางพื้นที่อะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้
ซึ่งก็ตรงกับเอกชนเอกชนเขาอยากให้แบ่งเป็นโซนเอาพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆแล้วก็สามารถขยายได้แต่มาตรการของผับก็ต้องรัดกุมด้วยไม่ใช่ผับแบบที่ไปจับที่อาไทยราชคือผับก็ต้องมีความพร้อมในการดูแลลูกค้าตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวพักอีกสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวข้นคนข่าว
ค่ะ